เว็บไซต์ AutoThailand ขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดตัวรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ The New จี แอล เอ Compact เอส ยู วี โฉมใหม่ พร้อมเผยโฉม Mercedes-AMG GLA สี่สิบห้า โฟร์ เมติก ที่สุดแห่งความแรงในตระกูล จี แอล เอ Mercedes-Benz ประเทศไทย ลุกตลาดรถหรูครึ่งปีหลัง เปิดตัว จี แอล เอ Compact เอส ยู วี ระดับพรีเมียม โฉมใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมความอเนกประสงค์ ดีไซน์อันปราดเปรียวโฉบเฉี่ยว แต่แฝงด้วยสมรรถนะความสปอร์ต ดุดันมากกว่าที่เคยมีด้วย Mercedes-AMG GLA สี่สิบห้า โฟร์ เมติก ที่มาเติมเต็มความต้องการของผู้ชื่นชอบความแรงและเร็วโดยเฉพาะสำหรับ จี แอล เอ โฉมนี้ ได้รับการพัฒนารูปลักษณ์และปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ ด้วยการปรับปรุงรูปร่างของเสา A ให้ลาดเป็นวงโค้ง ปรับกรอบกระจกรอบตัวรถให้สอดรับกับอากาศพลศาสตร์ พร้อมปรับปรุงการไหลเวียนอากาศด้านใต้ท้องรถ รวมถึงการปรับขอบตัวถังบริเวณส่วนล่างของตัวถังรถ ให้เป็นพื้นที่ลู่ลมขนาดใหญ่ และมีการปรับแต่งส่วนกลางของเพลาหลัง และท่อเก็บเสียงด้านหลัง ซึ่งเชื่อมต่อกับ diffuser อีกด้วย นอกจากนี้ยังติดตั้งสปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟหลังที่ออกแบบเป็นพิเศษ รวมถึงสปอยเลอร์ด้านข้างทั้งสองด้าน เพื่อควบคุมการไหลเวียนของอากาศทางด้านหลัง ให้เป็นไปอย่างเหมาะสมสำหรับด้านหน้านั้น จี แอล เอ มาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance ซึ่งมาทดแทนระบบไฟหน้าแบบไบซีนอน โดยในรุ่น จี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG Dynamic จะมาพร้อมหลังคา Panoramic Sunroof ระบบเปิดปิดบานประตูท้ายอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้มือ พร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันสำหรับภายในห้องโดยสารของ GLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic ตกแต่งด้วยเบาะนั่งหุ้มหนังสีดำ เดินด้ายสีแดง ชุดคันเร่งและแป้นเบรกแบบสปอร์ต ส่วนในรุ่น GLA สองร้อย Urban จะตกแต่งด้วยเบาะหุ้มหนังในโทนสีครีม และทั้งสองรุ่น ออปชั่นภายในยังมาพร้อมความจัดเต็ม เพื่อความอำนวยความสะดวกแก่การใช้งาน ด้านเครื่องยนต์นั้น GLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบ เทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สี่พัน รอบ โดยตามสเปคที่เคลมมาจากโรงงานนั้น อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ที่ หกจุดหก วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน GLA สองร้อย Urban มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบ เทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าที่ ห้าพันสามร้อย รอบ แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบถึง สี่พัน รอบ โดยอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ที่เคลมจากโรงงานสามารถทำได้ที่ แปดจุดหนึ่ง วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับไฮไลท์ของการเปิดตัววันนี้จะอยู่ที่ Mercedes-AMG GLA 45 4MATIC โดยเป็นโฉมล่าสุดที่ได้รับการปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์และคุณสมบัติทางเทคนิคไปอีกขั้น ซึ่งได้รับการปรับปรุงทั้งด้านคุณสมบัติด้านอากาศพลศาสตร์ ด้วยอุปกรณ์ภายนอกใหม่ อาทิ ฝากระโปรงหน้ารูปแบบใหม่ สปอยเลอร์หลังคาที่ปรับแต่งให้ลู่ลมมากยิ่งขึ้น นอกจากภายนอกของ Mercedes-AMG GLA 45 4MATIC ที่จะมาพร้อมความสปอร์ตกับชุดแต่ง AMG แล้ว ภายในยังโดดเด่นด้วยเบาะนั่งแบบสปอร์ต รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ พร้อมเครื่องเสียงคุณภาพดี โดยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบ เทอร์โบชาร์จพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบถึง ห้าพัน รอบ โดยเคลมอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากโรงงานอยู่ที่ สี่จุดสี่ วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Mercedes-Benz GLA สองร้อย Urban เปิดตัวที่ราคา สองล้านเก้าหมื่น บาท Mercedes-Benz GLA สองร้อยห้าสิบ AMG Dynamic เปิดตัวที่ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท และ Mercedes-AMG GLA 45 4MATIC เปิดตัวที่ราคา สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่น บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ AutoThailand ดอท คอม ครับ